สวัสดีครับน้องๆมาพบกับพี่จ่าในหมูน้อย Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พี่จ่าก็จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยน password Wi-Fi ของเรานะครับกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เนื่องจากวันนี้มีน้องท่านหนึ่งนะครับเข้ามาปรึกษานะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยน password Wi-Fi แต่ว่าเขาไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับ และทีนี้ Wi-Fi ของบ้านเขาก็ต้องการจะเปลี่ยน password ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง พี่จ่าก็มีวิธีมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ นะครับ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็พิมพ์ IP นะครับ IP สำหรับ เข้า Wi-Fi ครับของเรานะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ โดยปกตินะครับเราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเข้าไปที่ IP นะครับ 192 นะครับ 192.168 นะครับ .168.1.1 นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ ตัวนี้นะครับสำหรับล็อกอินเข้าไปแก้ไข password นะครับ ซึ่งในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนได้โดย โทรศัพท์มือถือของเราเครื่องนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ไม่ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ Wi-Fi ของพี่จ่านะครับเป็นของ ใช้บริการของ True นะครับ สำหรับของท่านอื่นที่ใช้บริการของ Tree Broadband หรือว่า TOT อะไรต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับสำหรับการล็อกอินนะครับ และก็ ตรงนี้นะครับ username นะครับส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าว่า เขายังไม่เปลี่ยน password ของเรานะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่เปลี่ยนให้นะครับ username ก็ให้ใส่ admin เข้าไปนะครับ admin สำหรับของพี่จ่านะครับ password ตรงนี้นะครับ จะใช้ตัวเลขนะครับ จะใช้ตัวเลขที่อยู่ default password ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในของการบริการของเจ้าอื่นๆนะครับ บางครั้งอาจจะต้องใช้คำว่า username admin และก็ password admin นะครับ อาจจะมี admin และก็ admin นะครับ แต่ของพี่จ่าใช้บริการของ True นะครับ ก็จะมี password อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือใส่ไปเลยครับ 634 นะครับ 395 นะครับ 395 แล้วก็ 55 นะครับ ล็อกอินดูนะครับ โอเค ตอนนี้พี่จ๋าก็สามารถล็อกอินเข้ามาที่หน้าแก้ไข username นะครับ เข้ามาที่หน้า setting ต่างๆของ access point หรือว่า สำหรับหน้าแก้ไขของ access point นะครับ เนี่ยนะครับ ยี่ห้อของ True ตรงนี้น่าจะเป็น Sky อะไร Skyward น่าจะเป็น Skyward นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะครับให้เรามองหาคำว่า Network นะครับ คลิกเข้าไปที่ Network นะครับ คลิกไปที่ Network นะครับ แล้วก็ โดยปัจจุบันแล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ผู้ให้บริการนะครับจะมีทั้ง 2.4G และก็ 5G นะครับ ในที่นี้ถ้าว่าเราจะแก้ไข username หรือว่า password นะครับ ถ้าว่าเราจะแก้ไขใน 2.4G นะครับมาคลิกไปที่ 2.4G ตรงนี้นะครับ ตัวที่2เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ และมองหาคำว่า SSID นะครับ ในของส่วนของพี่จ่าตั้งชื่อว่าปุณฤทธิ์2017 นะครับ SSID ตัวนี้ก็คือหมายถึงชื่อของ Wi-Fi ที่เราเจอในที่ต่างๆ ที่ว่าเราค้นหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ TOT หรือของอะไรที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ เมื่อเรา search ในโหมดค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นชื่อตัวนี้นะครับ ในส่วนของพี่จ๋านี่พี่จ๋าตั้งชื่อไว้ปุณฤทธิ์2017 นะครับ แล้วถ้าว่าเราจะแก้ไขนะครับ แก้ไข password นะครับ ก็คือไปที่ pre-share key PSK ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่เป็นจุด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 อยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีรูปดวงตาอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยที่พี่จ๋าซูมให้ดูตัวนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขตัวนี้นะครับ เปลี่ยน password เป็นอาจจะเป็นภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะครับ ภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลข 8 ตัวขึ้นไปนะครับ น้องๆก็สามารถ แก้ไข password ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ แค่ใช้โทรศัพท์มือถือเราก็สามารถเปลี่ยน password ของ Wi-Fi ได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับ กรณีบางท่านนะครับ ต้องการที่จะเปลี่ยนของ 5G ด้วยนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ 5G นะครับ คลิกไปที่ 5G นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ของพี่จ่าก็ตั้งชื่อว่า ปุณฤทธิ์2017 5G นะครับ นี่นะครับ password ก็เหมือนกันนะครับ มาเปลี่ยนที่ pre-share key PSK ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่มีรูปดวงตาอยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะรู้ว่า password อะไรนะครับ เราก็คลิกที่รูปดวงตาตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พี่จ๋าเรียกว่ามันเป็นรูปเป็นดวงตานะครับ เพราะว่ากรณีเราต้องการจะมองชื่อ password นะครับ เราก็สามารถคลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน password เรียบร้อยแล้ว สมมติน้องๆต้องการเปลี่ยนชื่อ SSID เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้ง password เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มาด้านล่างสุดเห็นไหมครับคำว่า confirm แล้วก็ cancel นี่นะครับ confirm แล้วก็ cancel นี่นะครับ ให้เราคลิกคำว่า confirm ไปได้เลยนะครับ คลิกคำว่า confirm ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิก confirm เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยน password เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็สามารถใช้ Wi-Fi password ใหม่ได้นะครับ แล้วก็การล็อกอินทุกครั้งเราก็ต้องใส่ password ใหม่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ รอรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพี่จ่ามีข้อมูลดีๆอะไรก็จะมาบอกมากล่าวกันทางช่องหมูน้อย Channel ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตกับขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จ่าด้วยนะครับสวัสดีครับ